ทรงคุณธรรม เลิศล้ำการศึกษา ก้าวหน้านำยุค สนุกด้วยการเรียน คือปณิธานอันแน่วแน่ของโรงเรียนไทรโยคใหญ่
ด้วยปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์แสนยิ่งใหญ่ มีน้ำตก
โรงเรียนไทรโยคใหญ่ เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 277 หมู่ 7 ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี
คุณธรรมเลิศล้ำการศึกษา
เครือข่ายที่ 4 ไทรโยค ลิ่นถิ่น
รวมดวงใจไฟรัก
อยู่ห่างจากตัวจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ 97 กิโลเมตร
พวกเราจะช่วยกันรักษา พัฒนาโรงเรียนเราให้ก้าวไป น้ำไซโยกจะเกลิกเกรียงไกล จรไปยิ่งใหญ่ชั่วกาล
โรงเรียนไทรโยคใหญ่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
พวกเรา
เปิดทำการสอน
ชาวเขียวเหลื
3 ระดับ
อง
คือ
น้ำประเทืองไทรโยคใหญ่
ระดับก่อนประถมศึกษา
เกรียงไกลมีวินัยและไฟศึกษา ด้วยปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์แสนยิ่งใหญ่ มีน้ำตกไทรโยคที่เยือกเย็น
ระดับประถมศึกษา
กีฬาเด่นโรงเรียนเราก้าวทวี เรารักพวกพ้องน้องพี่
และ
มีไมตรีมีวินัยใช้ปัญญา
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ทรงคุณธรรมเลิศล้ำการศึกษา ก้าวนำยุค
โรงเรียนไทรโยคใหญ่
สนุก
มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ด้วยการเรียน รวมดวงใจ ไฟรักเรื่องการเรียน
ทั้งสิ้น 33 คน
เราภาคเพียรให้ไว้ในไซโย
และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 563 คน
พวกเราจะช่วยกันรักษา พัฒนาโรงเรียนเราให้ก้าวไป น้ำไซโย
สีประจำโรงเรียนคือ
กจะเกิดเกรียงไกล
เขียวเหลือง
ขจรไปยิ่งใหญ่ชั่วกาล
ปรัชญาโรงเรียน คือ ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ บริหารงานโดย นางสาวฐิติรัตน์ เดชเจริญพร ผู้อำนวยการโรงเรียน
พวกเรา ละชาวเขียวเหลือง น้ำประเทืองไซโยกใหญ่
นางสาวกิ่งกาญสาลีหัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ
เกรียงไกลมีวินัยและไฟศึกษา ด้วยปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์แสนยิ่งใหญ่
นางธิราภรณ์พันพืช หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณ
มีน้ำตกไซโยกที่เยือกเย็น
นายธงชัย บุญธรรม
กีฬาเด่นโรงเรียนเราก้าวทวี
หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป
เรารัก
นางสาวฉลวยสัมฤทธิสุด
พวกพ้องน้องพี่
หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล
มีไมตรีมีวินัยใช้ปัญญา
ด้านการบริหาร การจัดการศึกษา โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทรงคุณธรรม เลิศล้ำการศึกษา ก้าวนำยุค
พัฒนาบุคลากรและนักเรียนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
สนุก ด้วยการเรียน รวมดวงใจ ไฟรักเรื่องการเรียน เราภาคเพียรให้ไว้ในไซโย
และอีกทั้ง ยังฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย
พวกเราจะช่วยกันรักษา
รักชาติ ศาสนา
พัฒนาโรงเรียนเรา
พระมหากษัตริย์
ให้ก้าวไป น้ำไซโยกจะเกิดเกรียงไกล ขจรไปยิ่งใหญ่ชั่วกา
เพื่อปลูกฝัง ระเบียบวินัยของโรงเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
พวกเราเหล่าชาวเขียวเหลือง
ผลงานดีเด่นของโรงเรียน
น้ำกระเทืองไซโยกใหญ่
รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว
เกรียงไกลมีวินัยและไฟศึกษา
รางวัลชนะเลิศ การประกวดผลการดำเนินงาน
ด้วยปัญญาประสาทควายทรัพย์แสนยิ่งใหญ่
โครงการโรงเรียนคุณธรรม
มีน้ำตกไซโยกที่เลือดเด่น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทองระดับชาติ
กีฬาเด่น โรงเรียนเราก้าวทวี
การแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์สายโชว์
เรารัก พวกพ้องน้องพี่
และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้อาเซียน
มีไมตรีมีวินัยใช้ปัญญา
และศูนย์สเต็มศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี
ทรงคุณธรรม
เขต 3
เลิศล้ำการศึกษา ก้าวนำยุคสนุกด้วยการเรียน รวมดวงใจ
และในโอกาสต่อไป
ใฝ่รักเรื่องการเรียน
โรงเรียนมีเป้าหมาย
เราภาคเพียรให้
ในการพัฒนาทุกๆด้าน
ไว้ในไซโย กพวกเรา จะช่วยกันรักษา พัฒนาโรงเรียนเราให้ก้าวไป น้ำไซโย
เพื่อมุ่งสู่การเป็นเลิศ
กจะเกิดเกรียงไกล
เกิดการพัฒนาต่อยอด
ขจรไป ยิ่งใหญ่ชั่วกา
เพื่อให้การบริหารงาน
ล
โรงเรียนไทรโยคใหญ่มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป
คุณธรรมเลิศล้ำการศึกษา ก้าวนำยุคสนุกด้วยการเรียน รวมดวงใจ ไฟรักเรื่องการเรียน เราภาคเพียรให้ไว้ในไซโยกพวกเรา จะช่วยกันรักษา พัฒนาโรงเรียนเราให้ก้าวไป น้ำไซโยกจะเกิดเกรียงไกล ขจรไปยิ่งใหญ่ชั่วกาล พวกเราเหล่าชาวเขียวเหลือง น้ำประเทืองไซโยกใหญ่ เกรียงไกลมีวินัยและไฟศึกษา ด้วยปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์แสนยิ่งใหญ่ มีน้ำตกไซโยกที่เยือกเย็น กีฬาเด่นโรงเรียนเราก้าวทวี เรารักพวกพ้องน้องพี่ มีไมตรีมีวินัยใช้ปัญญา ทรงคุณธรรมเลิศล้ำการศึกษา ก้าวนำยุค สนุกด้วยการเรียน รวมดวงใจ ไฟรักเรื่องการเรียน เราภาคเพียรให้ไว้ในไซโยกพวกเรา จะช่วยกันรักษา พัฒนาโรงเรียนเราให้ก้าวไป น้ำไซโยกจะเกิดเกรียงไกล ขจรไปยิ่งใหญ่ชั่วกาล